สวัสดีครับเพื่อนๆชาวยูไรท์แล้วก็เพื่อนผมนะครับของปีศาจวารี ผมไม่มีอะไรมากก็ไม่ได้อยากจะดังหรอกนะบอกว่าแค่อยากจะมาพูดถึงน้องฮิปโปช้างน้ำ หรือน้องพยูนเกยตื้นก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่บอกตรงนะว่า พี่บอกตรงเลยนะน้องพี่ก็กู้กยศว่ะกลอด้วย นะครับ กู้เรียนจนจบเหมือนกัน แล้วพี่อยากจะรู้ว่าน้องทำไมน้องต้องมาด่าพวก กู้ด้วยล่ะ พี่ไม่เข้าใจหรอกนะว่าใครจะสูงจะต่ำ ใครสอบได้แล้วก็น้องด่าไอ้พวกที่ว่า กู้กยศเรียนแล้วเออมา เรียนพวกโรงเรียนเอกชนน่ะ พี่ก็ไม่เข้าใจน้องเหมือนกันว่าน้องมีอคติอะไร แต่คือพี่บอกตรงเลยนะว่า ไม่ว่าจะสูงหรือจะต่ำอ่ะถ้าคนเราตั้งใจเรียนนะนะมันก็จบได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนพาณิชยการอาชีวศึกษาอุดมศึกษาจะเอกชนหรือรัฐบาลก็ช่าง ถ้าคนเราตั้งใจเรียนอ่ะ มันก็จบกันได้ แล้วก็ใช้หนี้ไปก็แค่นั้นเองเขาไม่มีตังค์ แต่น้องไปเดือดร้อนอะไรอ่ะหรือว่าน้องเรียนไม่จบกันแน่ น้องเลยมีอคติกับพวกที่กู้กยศแล้วเรียนจบ พี่ว่านะสมองน้องว่างมากเนี่ย เอาหาทางทำให้ตัวเองเรียนจบแล้วได้ทำงานดีๆดีกว่าไหม แต่พี่บอกตรงนะครับว่า คนเราถึงจบมาแม่งสูงแค่ไหนก็ช่าง คนเราเลือกงานทำไม่ได้หรอก นะครับเรียนเรียนเพื่อความรู้ เพื่อเพื่อใบที่เราจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น นะครับ แล้วก็ พี่อยากจะให้น้อง อยากจะถามน้องอย่างหนึ่งว่า น้องว่าน้องอ่าน้องพูดคนอื่นชั้นต่ำอะน้องสูงแค่ไหนครับ สูงกี่เซนช่วยบอกพี่ด้วยนะ พี่ก็ สูงร้อยเจ็ดสิบห้านะครับอาจจะสูงกว่าน้องด้วยซ้ำแต่หุ่นก็คงไม่เท่าน้องหรอก พอน้องรู้สึกว่าจะแดกมากไปหน่อย หุ่นเลยเหมือนไอ้ประมาณพวกอะไรพวกฮิปโป ฮิปโปโปโปเตมัสอย่างเงี้ย ช้างน้ำเนี่ยไอ้พวกช้างตามสวนสัตว์อะหรือว่า ประมาณพวกพยูนนะครับที่เกยตื้นนะครับ พี่คงจะไม่ด่าน้องแรงหรอก พี่ก็ผู้ใหญ่พอ พี่ก็อายุย่างจะเข้าสามสิบแล้วนะครับ ทุกคนหลายคนเขากู้กันน้องเนาะเขาไม่ไม่มีใครรวยกันหรอก แล้วก็เขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะเสอะไปเรียนหรอกแต่เขาสอบได้เรียนได้ที่ไหน เขาก็เรียนที่นั่น แต่คือ ก็อยากให้น้องรับรู้ไว้นะว่าการที่น้องส่งคลิปออกมาอย่างนี้เขาประนามน้องเยอะมาก นะครับ คุณน้องเร็วอย่าเล็บขบ น้องคงจะดังทั่วประเทศไทยและทั่วโลกแล้วมั้งตอนนี้เขาคงด่าทั้งประเทศแล้ว พอๆกับอะไรนะอีโรสนั่นแหละประมาณนั้นมั้ง น้องเยี่ยมมากเลยนะ ที่ทำให้คนทั้งประเทศด่าน้องได้ แต่น้องหารู้ไหมว่า สมองน้องอ่ะ เหมือนประมาณพวกเด็กดาวน์ซินโดรมอ่ะ พวกดาวเด็กดาวน์ซินโดรมยังมีสมองดีกว่าน้องนะ จะบอกให้นะครับ ที่ส่งพี่ส่งคลิปนี้มาพี่ก็ไม่ได้อยากจะว่าน้องหรอก แต่แค่อยากจะสอนให้น้องรู้ว่าคนเราอ่ะ ไม่ว่าสูงหรือต่ำ ก็มีคุณค่าความเป็นคนมีสิทธิเสรีภาพ มีความรู้สึกนึกคิด ถึงแม้ฐานะนี่อาจจะไม่เหมือนกัน แต่คนเรามีความตั้งใจเรียน นะครับ เราก็เรียนจบได้ไม่ว่าจะกู้หรือไม่กู้ น้องไม่กู้ไม่เป็นไรแต่น้องอย่ามาเหยียดหยามกับพวกที่กู้ ว่าจนว่าชั้นต่ำเสอหน้าไปเรียน พี่ว่าสมอง พี่ว่าสมองน้องนี่ชั้นต่ำมากกว่านะครับ เข้าใจไหมครับ ท้ายนี้พี่อยากจะฝากน้องว่า อีสัตว์อีจันไลอีเลวยันเล็บขบอีพยูนเกยตื้นอีบาบิเลียนพาพยูนอีพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอน อีอะไรวะ อีรถถัง เอ็ม หกสิบ เอ สาม อีหน้าแบนอีดังหัก โอ้ย